แพ็คของกินเรียบร้อย ไปกันเถอะ ไปหาก่อนว่าอยู่แพลตฟอร์มไหน
เช้าวันนี้เราออกเดินทางจากสถานี Lucerne ค่ะ จะบอกว่าช่วงเวลา prime time ของที่นี่นะคะ ก็เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด โมง ดังนั้นนักท่องเที่ยวอย่างเราเริ่มตอน เก้า โมงได้สบายค่ะ
อรุณสวัสดิ์วันเดี๋ยววันนี้เราจะไปขึ้น Titlis กันนะคะ วันนี้ก็จะไปเดิน trek แบบหิมะหิมะกันนิดนึงนะ หลังจากที่เมื่อวานก็คือกลับมาแล้วก็ร่างสลายเลยเพราะแบบเหนื่อยมาก มาที่เองเกอร์เบิร์กแล้วก็มาที่ Titlis นะคะ เป็นยอดเขาที่เราสามารถที่จะ trek ตรงที่เป็นหิมะได้ วิธีการก็คือนั่งรถไฟจาก Lucerne มาที่อิงเกอร์เบิร์กนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นเคเบิลขึ้นไปข้างบนกันนะคะ วันนี้ข้างบนคือหมอกเยอะมาก เมื่อวานไปขึ้นไปแล้วเจอหมอกก็คือแย่ สภาพน่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่
ถ้าคุณเดินตรงมาเรื่อยๆจากสถานีรถไฟนะคะ ก็จะเจอกับที่จอดรถก่อนเลย แล้วก็จะเจอกับตึกตึกหนึ่ง ตรงนั้นไม่ใช่ที่ซื้อบัตรนะคะ เดินอ้อมขวามาก็จะเจอกับอาคารที่คุณสามารถซื้อบัตรได้ และถ้าใครมี Swisspass นะคะ อย่าลืมค่ะ ใช้เป็นส่วนลดได้นะทุกคน จะบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าเคเบิลเนี่ย คุณจะได้ผ่านทั้งหมด สี่ สถานีนะคะ ซึ่งสถานีแรกที่ประตูจะเปิดก็คือทับซี่นะคะ ซึ่งเราจะไม่ลงสถานีนี้นะ แต่เราจะไปที่สแตนกันค่ะ เพราะว่าเราจะไปต่อที่rotair ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่ว่าวิวเนี่ยก็ทำให้เราลืมเวลาไปเลยค่ะ
หนาวมาก ก็ได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้น มันจะเป็นกระเช้าที่แบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนต่อนะคะ
นี่แหละค่ะเจ้ากระเช้า rotair ที่บอกนะคะ เป็นกระเช้าแรกของสวิตเซอร์แลนด์ด้วย ที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าอากาศดีวิวคงปังน่าดูนะคะ
เธอเราจะเห็นอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ คุณพระ ดูสิคะคุณ นี่เราเห็น ยอดเขาตรงนั้น เราเห็นยอดเขาตรงนี้ แต่ตรงที่เราขึ้นมาเราไม่เห็นอะไรเลยนะจ๊ะ
ถึงแล้วอ่ะ ไวจัง
มาถึงชั้นห้าแล้วนะคะ เขาบอกว่ามันเป็น terrace นะคะ ที่ที่เราจะสามารถ โอ้ นี่ไง เดี๋ยวเราจะสามารถออกไปดูได้นี่
ก่อนที่จะผ่านประตูทางออกนะคะ ก็จะเจอกับ Celebrity Gallery นะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเหล่าคนดังคนใดบ้างที่มาถ่ายทำหรือว่ามีภาพยนตร์ใดมาถ่ายทำที่ Titlis นี้นะคะ
ออกมานะคะ เราก็จะเจอความนะ แสดงว่ามีละครละครมานะคะ คนอินเดียก็ตามรอยกันนะจ๊ะ เห็นอะไรเนี่ย เห็นอะไร มโนนะทุกคน มโนไปจ้า เทือกเขาเต็มไปหมดเลย เย้ หิมะตกนะคะตอนนี้ เราขึ้นมาที่ยอดเขา Titlis กันนะคะ Ice Fire Cliff Walk two hundred fifty steps. Oh my gosh. โอเค ภารกิจวันนี้คือการเดินเทรคบนหิมะค่ะทุกคน ไป Let's go.
Titlis Cliff Walk นะคะก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินผ่านสะพานที่ใช้สลิงขึงนะคะเอ่อจะบอกว่าน่ากลัวก็น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ว่าก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็ไปถ่ายรูปที่ปลายสะพานได้ค่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ Glacier Cave นะคะ เขาภาษาเข้าถ้ำนะคะ โอ
มนุษย์อุ้ยลื่น
้ ลื่นนะทุกคน ข้างในของจริงปะวะ
ของจริง
เฮ้ย ของจริง โอ้โห
เหมือนบนซุงเฟาอะ
Grassy Cave แห่งนี้นะคะมีทางเดินทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะก็สามารถเข้าชมกันได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ
ขึ้นกระเช้ากันสองคนได้สักที กระเช้านะคะ ถ้าใครรอได้ก็รอนะคะ ถ้าหากว่าเจอทัวร์ลงนะคะ ก็รอไปก่อนแล้วก็ค่อยไปนะคะ ทีนี้กระเช้าก็จะสบายๆของเรา เย้ มาเที่ยวก็อย่าลืมพกน้ำมาด้วยนะคะ พี่วีนี่เราอยู่ที่ไหนอะ ทำไมมัน
We are in the middle of nowhere เลยว่ะ
ขาวโพลนเลยค่ะคุณ หิมะตก ไปค่ะ ไป snow park กันดีกว่าค่ะ ได้เวลาเติมพลัง อันนี้เราซื้อมาจากที่สถานีรถไฟนะคะ อร่อยไหม
Very good.
<laughs> happy มาก โอ้ยแล้วดูวิว แอบหนีมานั่งชมหิมะ
นั่งดูดิ
Next stop เราไปไหนกันคะ
Stanserhorn
ถ้าสมมติว่ามี Swisspass นะคะ ก็จะไปฟรี ดังนั้นนะคะ
ต้องไป
เราเปลี่ยนที่กันดีกว่า เราไป Stanserhorn กันดีกว่านะคะ เพราะว่าตรงนี้วิสัยทัศน์ไม่ดีเลย เราต้องขึ้นเคเบิลนะคะ ไปข้างล่างแล้วก็ไปรถไฟให้ทันรอบบ่ายสองโมง โอเค เดี๋ยวต้องรีบมากเลย โอเค go ไปแล้วไป อ่ะ ดูข้างล่างนะคะ ทำไมเราต้องเปลี่ยนที่ เพราะมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคน มันเห็นอะไร มันไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ก็คือเหมือนมาลองใช้ชีวิตกับหิมะกันเฉยๆ
อืม
ถ้าวิสัยทัศน์ไม่ดี ก็แนะนำว่า อย่าหาทำแบบพวกเรานะจ๊ะ เปลืองเงิน
เอาละค่ะ ก็ต้อง speed กันนิดนึงเนาะ เพราะว่า Stanserhorn เนี่ยเขามีเวลาเปิดปิดอยู่นะคะ ดังนั้นเราต้องรีบไปให้ทันรถไฟค่ะ แล้วก็จะได้ไปขึ้น tram ได้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองสแตนนะคะ เราต้องเดินไปหา tram
ไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือการนั่ง tram เพื่อไปต่อกระเช้าสองชั้น และชั้นบนเป็นแบบ Open Air นะคะทำให้ถ้าวันที่อากาศดีเนี่ยก็จะเห็นทะเลสาบ Lucerne ได้อย่างชัดเจนค่ะ
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ อยู่ในหมอก
อยู่ในหมอก
มองอะไรก็ไม่เห็น
อันนี้หมอกหนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมมาดูฝั่งลง คุณลุงบอกว่า thank you we will get a nice picture at the restaurant. <laughs> อ่ะ คุณลุงคนเมื่อกี้นะคะ บอกเราว่าอยากได้รูปสวยให้ไปที่ร้านอาหารนะจ๊ะ เป็นยังไงล่ะ What a view ไหมล่ะคุณ อ่ะ เทรคไหมจ๊ะ จะแดง
มันมีเทคสั้นๆอยู่อะ
เนี่ย เมื่อเราบอกว่าเราไม่เข็ดกับการเดินแบบนี้ คุณหมอเขาก็เลยจัดให้อย่างสาสมใจ กับการที่เราหนีมา Stanserhorn แล้วก็ยังเจอหมอกแบบนี้ตามเรามานะจ๊ะ Imagine ตามกันนะทุกคนตรงนี้จะเป็นทุ่งดอกไม้สีชมพูนะคะ ในช่วงที่เป็น summer จ้ะ แต่ตอนนี้เหรอจ๊ะ หน้าอะไรอะ
หน้าหมอก
หน้าหมอก หมอกลงจัดมากทุกคน เขาทำทางให้แบบวีลแชร์ขึ้นมา trek ได้ด้วยทุกคนดีจังเลยเนาะ เหนื่อยจังเลย ไปกันเลย เหลือเศษเสี้ยวของหิมะให้เราเห็น ดูวิวนะคะ นี่ค่ะ วิวที่จะเห็นแบบนี้ ไปดูตรงอื่นกันค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราจะสามารถเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะทุกคน และนี่ก็คือวิวที่อยู่ตรงหน้าค่ะ ภูเขาต่างๆ เทือกเขาต่างๆนะคะ อ่ะ มุมถัดไปจ้ะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เซนเซอร์เอง อ่ะ นี่ใครรูปปั้น รูปปั้นคุณศักดิ์ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรามองไปเราก็จะเห็นทะเลสาบที่อยู่ทางด้านขวามือ อ่ะ ดูทะเลสาบกันค่ะ สวยงาม อ่ะ มองทะลุเมฆไปเลยจ้า เห็นอะไรบ้างคะ
หนึ่งฟัง
อ๋อ หนึ่งฝั่ง โอเคค่ะ ไม่ต้องดูค่ะ ดูรูปเอาค่ะ และมุมสุดท้ายค่ะ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นป่าสน แล้วก็จะเห็นภูเขาหิมะอยู่ไกลๆนะคะ อ่า ดูนะคะ ของจริงทุกคน ใช่แล้วค่ะ สวยไหมคะ เออ เยี่ยมไปเลย ไปกันเถอะ นี่คือข้างบนสุดแล้วนะจ๊ะ จากตรงนี้กลับไปห้านาทีเอง ไปกันเถอะค่ะมันคือ
แล้วก็แบบเวลาห่างกันเท่าไหร่
เออ เวลาห่างกันเท่าไหร่ แต่ละที่คือเมืองอะไร ก็สวยดีนะ ตอนนี้กระเช้าลงแล้วทุกคน เย้ ดูนะคะ เห็นอะไรไหมคะ และนี่คือวิวตรงหน้านะคะ อู้ อะไรนะ เหมือนดูหนังเลยอะนี่นะคะกระเช้า เห็นไหมว่ามันมีสองชั้น มีชั้นล่างที่คนอยู่แล้วก็มีชั้นบนที่ขึ้นมาอยู่ได้ ซึ่งเราอยู่ชั้นบนอยู่นะจ๊ะตอนนี้ ก็เลยจะได้วิวแบบนี้นะคะ แลกกับความหนาวเหน็บดูวิวนี่ไงเนี่ย นี่คือวิวที่เราจะได้เห็นเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปเทรคกันนะคะ ใช่ไหม อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยน้อยตาละห้อยอยากขับ tram นี่ถ้าใครขับนะคะ ขอเขาได้นะ แล้วข้างหน้าคุณลุงเขาก็จะถามว่าใครขับด้วยนะ นี่มีน้องสองคนนะคะ เขาไปขับอยู่ตรงนู้น ส่วนเรานี่ก็คือเป็นพนักงานท้ายขบวนให้นะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้ตาดา ตาดา
การเที่ยวในครั้งนี้นะคะ อุปสรรคสำคัญของเรานี่ก็เรื่องของการเดาสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ แล้วก็คำว่าหมอกลงจัดเนี่ย เอาจริงๆไม่รู้เลยว่าเราจะต้องไปเจอสภาพไหนบ้าง
Music licensing reimagined.
แต่ก็ตอนนี้เราก็เริ่มปรับสภาพกันได้แล้วนะคะ แล้วก็คุ้นชินแล้วด้วย เอ่อ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ กับภาพวิวที่เมือง Stans ค่ะ
Waiting a long time for you to come around to me. And now that you're here, why don't you stay a while?